สวัสดีทุกคนนะครับ เรามาต่อ EP ที่ 2 กันนะครับ ปาเราไปเล่น stage ที่ 3 กันเลยครับ โอเคมาแล้ว ผมจะระเบิดให้หมดเลยนะ นี่ เดี๋ยวเรามาระเบิดลูกแก้วกันก่อนครับ โอเค จัดการหมดแล้ว เดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับ โอเค มีเกราะ มีไข่ครับ เก็บไข่ก่อนนะ ปึ๊บ โอเค ได้จิงโจ้สีชมพูมา เรียแล้ว โอเค โอเคครับ เดี๋ยวลูกแก้วอีกลูกอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวต้องไปจัดการข้างบนก่อน โอเค นี่เนี่ย นี่เนี่ย เรียบร้อย ผลึกแตกแล้วครับ โอเค ได้ผลึกมาแล้ว โอเค เราเจอบอสแล้วครับ อะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้บอสมาแล้ว เป็นปีศาจกล้วยนะครับ แล้วก็มีเจ้าลิงบังคับอยู่ จัดการเจ้าลิงซะ นี่บังคับใช่ไหมนี่ เอาไป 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 ตายซะ เรียบร้อย ด่านแรกเคลียร์แล้วครับได้ผลึกครบทั้ง3ชิ้นแล้ว เราไปด่านที่2กันเลย เย้ ด่านนี้ต้องเก็บผลึกให้ได้4ชิ้นครับไป stage ที่1กันเลยครับ โอ้ นี่แน่ เรียบร้อย ระเบิดผมยาวมากแล้วนะคือต้องระวังตัวเองก็ระวังศัตรูด้วย โอ้โห โอเค เนี่ยเตะระเบิดครับ ช่วยได้เยอะเลย โอเคเหลืออีกอันเดียว ทำให้ได้รองเท้ามาครับทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะ โอเค โอเคเก็บผลึกแล้วแล้วกันครับ เย้ เรียบร้อยครับผ่าน stage ที่1แล้ว โอเค คลิปนี้พอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันใน EP ที่ 3 นะครับ บ๊ายบาย